สวัสดีค่ะ ครูหญิงนะคะ
ครูปุ้ยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูหญิงกับครูปุ้ยนะคะ ก็จะมาสาธิตการนวดกล้ามเนื้อรอบปากนะคะ ก็ประโยชน์ก็คือจะทำให้กล้ามเนื้อรอบปากนะคะ แข็งแรงนะคะ ส่งผลให้พัฒนาการด้านการพูดดีขึ้นนะคะสำหรับในการนวดรอบปากนะคะ ก็จะมี ห้า ท่าด้วยกันนะคะ ในแต่ละท่านะคะ เราควรทำอย่างน้อย ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ค่ะ แล้วก็ในวันนี้ครูหญิงก็จะเป็นคุณครูนะคะ แล้วก็ให้
ครูปุ้ยนะคะ ก็จะเป็นคนสาธิตนะคะ เป็นนักเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ผู้ปกครองนะคะ สามารถนำคลิปนี้นะคะ ไปฝึกเด็กๆของเราที่บ้านได้นะคะ เริ่มท่าที่หนึ่งเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ท่านวดลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สอง ท่านวดขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สามนะคะ ท่าห่อปากหรือท่าปากจู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ต่อไปท่าที่สี่นะคะ ท่าเหยียดปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ห้า ท่าเม้มปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการนวดนะคะ ห้าท่านะคะ เป็นการนวดที่ง่ายๆนะคะ ผู้ปกครองสามารถนำกลับไปฝึกเด็กๆที่บ้านได้นะคะ ครูหญิงกับครูปุ้ยก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ไหม